ข่าวดีตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกันเพิ่มขึ้นมาอีกเจ็ดแสนรายเตรียมรับเงินได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะเจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะในช่อง Keetar Studio นะคะวันนี้ต้าก็มีข่าวดีมาบอกกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะคะมีสาระดีๆมาบอกอีกแล้วนะคะค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะเป็นครั้งแรกนะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของ Keetar Studio นะคะค่ะโอเคเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยว่าข่าวดีที่ว่านั้นเป็นอะไรนะคะ ค่ะข่าวดีที่ต้าได้บอกไปขั้นต้นนั้นว่ารับสิทธิ์เพิ่มขึ้นมาอีก เจ็ดแสน คนรอรับเงิน ห้าพัน บาทได้เลยนั้นก็คือว่า มาจากไหนนะคะก็คือคนจาก เจ็ดแสน คนเนี่ยที่มามาจากการทบทวนสิทธิ์นะคะ จากที่ได้เปิดทบทวนสิทธิ์นะคะซึ่งคนที่ ไปขอทบทวนสิทธิ์เนี่ยมีอยู่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนเลยทีเดียวนะคะก็ถือว่าเยอะมากเลยนะคะแล้วก็ได้ผ่านการทบทวนสิทธิ์เนี่ย สองแสน รายนะคะคือ สองแสน รายเนี่ยจะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะคะเป็นเวลาสามเดือนนะคะแล้วอีก ห้าแสน คนนั้นมาจากไหนนะคะ ห้าแสน คนนั้นมาจากการที่เขาขอเอกสารเพิ่มเติมนะคะก็คือคนที่อยู่ในสถานะที่ อยู่ในช่วงแบบว่ารอนะคะ การนำส่งเอกสารเพิ่มเติมนะคะก็คือเราอยู่ในสถานะถ้าเกิดว่าใครอยู่ในสถานะนี้นะคะก็รอรับเงินนะคะเขาจะทำการโอนเงินนะคะในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้นะคะ ค่ะจากจำนวน เจ็ดแสน รายนี้นะคะเราก็มา รอลุ้นนะคะอีกทีว่าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้นะคะเขาจะทำการโอนเงินมาเข้าบัญชีของเราหรือไม่นะคะเราก็รอฟังนะคะซึ่งนะคะตอนนี้นะคะสำหรับคนที่อยู่ในการช่วง ทบทวนสิทธิ์นะคะก็คืออยู่ที่ ยอดทั้งหมดนะคะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนนะคะแล้วก็เขาได้ทำการตรวจสอบเอกสารแล้วนะคะก็คือผ่านเกณฑ์อยู่ที่ สองแสน คนนะคะซึ่งเขาก็จะเอามารวมกับคนที่ส่งเอกสารเข้าไปตรวจสอบนะคะซึ่งผ่านแล้ว ห้าแสน คนรวมเป็น เจ็ดแสน คนเขาจะทำการโอนในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้นะคะเราก็มารอลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้รับเงินหรือไม่นะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะก็วันนี้นะคะ Keetar Studio ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะสำหรับใครที่ รอเงินนะคะก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะสู้ๆไปด้วยกันค่ะขอขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามาชมช่อง Keetar Studio ค่ะขอขอบคุณค่ะ